สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Line Ranger ซีซั่นที่ 4 นะคะ กับการเล่น PVP Auto Challenge นั่นเอง ซึ่งวันนี้นี่จะใช้ ID รองในการเล่น Challenge นี้นะคะ <laughs> ดูซิว่าจะรอดหรือเปล่า เพราะว่ามีน้องหลายคนนะบอกว่าโหพี่กูครับ ตัวพี่กูเนี่ยอีก ID หนึ่งนะ ID หลักเนี่ยมันแมบขนาดนั้นมันก็ต้องชนะอยู่แล้วปะครับ ก็ไม่ได้เมพขนาดนั้นนะก็แพ้บ้าง <laughs> แต่คราวนี้จะมาลองเล่น ID รองให้ได้ดูกันนะคะ ซึ่ง ID รองเนี่ยบิวกูไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะคะ ก็ ไม่ค่อยเก่งอ่ะ ดูเลเวลก็รู้นะ <laughs> ที่ระดับ master level 57 เองกากๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองดูกันว่า กากๆแบบนี้เราจะเล่นผ่านหรือเปล่านะ จัดไป คือ ID นี้ไม่คิดมากไงเล่นกับใครก็ได้ ดูตัวละครนะคะก็ไม่ได้ดีมากนะ คือนี่พี่กูเพิ่งเล่น อันนี้อ่ะเล่นแล้วได้กด ตอนนั้นรู้สึกจะได้จากการสุ่มกาชามั้งโคนี่ครีเอเตอร์นะคะ ได้สุ่มกาชามาก็เลยแบบรู้สึกชีวิตดีขึ้นมากเลย แล้วก็ได้กายกับริวมาด้วยก็เลยรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยชีวิตดีๆอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นให้ดูกันนะคะ Auto Challenge มาถึงกด auto เลยแน่สำหรับใครที่อยากจะเอ้ย มาเร็วไปปะ สำหรับใครที่อยากจะลองท้าแบบลองเล่นดูอย่าลืมทำคลิปนะ แล้วก็แท็ก PVP Auto Challenge ด้วย Hashtag ด้วยนะคะ จะได้ตามไปดูถูกนะคะ <laughs> นี่ เฮ้ยนางมาแล้วอ้ามาถึงบ้าน มาถึงบ้าน นี่กำลังยื้อแบบ เอ้ย อันนี้มาจากไหนอะ เพื่อนเหรอ เฮ้ย เพื่อนมาช่วย โหทำไมเพื่อนดีจังอะ เพื่อนใครเนี่ย คนนี้ใครเนี่ย ใครมาช่วยเนี่ย เมื่อกี้ก็ไม่ได้มองนะคะ เอาชนะเฉยเลย <laughs> นี่ชนะเพราะเพื่อนหรือเปล่า หุยดูดีทีเดียวชนะเลเวล 94 แน่ บวกไป 22 นะคะ บอกเลย นี่ดวงล้วนๆ <laughs> ดวงล้วนๆเลย รอบแรกชนะไปได้นะคะ <laughs> ดูสิ มา รอบ 2 กับ PVP Auto Challenge <gasps> บางทีเราก็อาจจะไม่ต้องเล่นกับทุกคนที่เราเจอ <laughs> บางทีก็โหดร้ายเกินไปหน่อย หูดูดี เจอแต่ละคน โอ๊ย <laughs> ทำไมถึงเจอคนโหดขนาดนี้ อันนี้พอได้ไหม ก็โหดอยู่นะ หูโหดอะ ลองแล้วกันเนอะแลดูโหด แต่ก็ลองก็ได้ป่ะ PVP Auto Challenge นะคะ เราจะกด auto เลย เริ่มแรกมาต้องกด auto แน่ และนางก็ยังไม่ปล่อยใครทั้งสิ้น เฮ้ย เดี๋ยว ฉันควรจะพัดไหมเนี่ย เอามี guardian มี guardian ออกไปช่วย นิดนึง guardian โอ้โห กายออกไปคนเดียวแบบรออ้าว ตาย <laughs> ตาย นี่ guardian สู้ให้อยู่นะจุดนี้ อ้าตายแล้ว guardian ตายแล้วอะหุยได้น้องมะนาวมาช่วยป้าด นี่ไง มีเพื่อนดีก็เงี้ยแหละ ดูสิ อุ้ยอุ้ยอย่าตีน้องมะนาว อย่าตีน้องมะนาว อย่า อย่า ไม่เอา อุ้ยดูดิ นี่ชนะได้ นี่ถ้าชนะนี่คือพอน้องมะนาวเลยนะเนี่ยเห็นปะ โห แล้วก็อันนี้คือแบบ นี่มาแล้วแชมเปญ โอ้โห แชมเปญเคลียร์กองหลังไปเรียบร้อย อ้าวแล้วแชมเปญฉันก็ตายไป เบาเค้ก อ้าอย่าฆ่าน้องมะนาว อุ๊ย เอา อุ๊ย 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 น้องมะนาวฉัน อ้า น้องมะนาวฉันตายแล้ว โชลิวเคน นี่เป็นไง นี่น้องมะนาวเคลียร์ โอ้โห เป็นไง เฮ้ย หูริว พี่ริว พี่ริวคะ พี่ริววิ่งไปแบบกล้าหาญมาก พี่ริว อ้อเอื้อตายเกลื่อน <laughs> ณจุดนี้ เฮ้ย หมดแล้ว หมด อย่า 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 โชริวเคนใครแล้วไม่ได้โดนใครเลยลูก <laughs> เคลียร์หน่อย เคลียร์ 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 เออ เคลียร์ เออ เป็นไง เป็นไง สู้เขา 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 อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เฮ้ย โห เวลาเล่น auto แล้วมันแบบ มันลุ้นน่ะ นึกออกปะ คือไม่ได้กดเองแล้วมันก็ลุ้นมาก อ้าว ตายเกลื่อนอีกแล้ว นี่ เสก โอ้โห เสกแชมเปญมาเท่ปะล่ะ ว้า เสกแชมเปญมายิงชาวบ้าน เสกเขามายิงเขาเอง ป๊าด เออ เอือ <laughs> ตายอีกแล้ว เฮ้ย นี่ มาฮะ เราก็มีน้อง ทีเล็ก น้องทีเล็ก โอ้โห โดนแชมเปญฆ่าตายไปเรียบร้อย เสก เสก เสกมา เอ้า อีตัวเสกตายไปละ โชลิวเคน เอาฮะ ตอนนี้ตีบ้านแล้ว ตีบ้าน ตีบ้าน เราต้องสู้ได้สิเราต้องสู้ได้อีกนิดเดียว อันนี้ขอกดคูณ2แล้วกันนะ รู้สึกแบบมันยืดเยื้อ นั่นไงนั่นไง <laughs> ฉันจะตายก็งานนี้แหละอ้าว พอรู้สึกว่าจะตายก็ดันแบบ คือมันสูสีไงมันก็เลยแบบ ไปมาไปมาอยู่เงี้ย คือ <laughs> ต่างคนก็ต่างแบบพอตอนใครยิง missile ก็จะแบบว่า ได้เปรียบอะไรเงี้ย เฮ้ยทีมเราเริ่มมาเยอะละ ตอนนี้ตัวเราเริ่มเยอะละ อ้าว บางทีก็หายไปบ้าง เฮ้ยเอาเว้ย ชนะล่ะว้าว นี่ super master 32เลยนะ เฮ้ย นี่ถ้าชนะนี่โอ้โหเมฟมากเมฟมาก เป็นไง ริวกับไก่นี่ถือว่าแบบ เลิศเนอะว่าไหม คือตั้งแต่มีในชีวิตดีเลยอะ เล่น PVP นี่ชิวๆก็ไม่ชิวอะนะแต่ <laughs> ก็ดีขึ้น โอ้โหคนนี้ไหวไหมอะ แลดูโหดเนอะว่าปะ นี่อีหมัดเพชรฆาตดาวเหนือนี่โหดนะ ลองไหมแต่เขามีอมตะด้วยนะ ไม่น่าลองหรอก <laughs> เปลี่ยนคนดีกว่า อันนี้ไหวปะ พอได้อยู่ไหม ลอง จัดไปฮะ PVP Auto Challenge นะคะ กด auto เลยตั้งแต่เริ่มปาจัดไปโอ้โหมงมงมงเดี๋ยว ฉันยังไม่มีใครออกมาจากบ้านยังไม่มีใคร <laughs> ยังไม่มีใครออกมาจากบ้าน นี่แน่เสกมงด้วยเป็นไงโห เป็นไงนี่ใช้ skill ใส่ด้วย <laughs> เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอย่าหือ อย่าหือกับมง ขอเปลี่ยนทีมนิดนึงขอเอาตัวชนมาหน่อยขอทีเล็กทีเล็กทีเล็กมาหน่อยลูกลิซ่าลิซ่าลิซ่าโจมตีไกลนิดนึงโอเคหูยังกระสั่งได้ <laughs> นี่ตอนนี้อยู่หน้าบ้านเขานะอยู่หน้าบ้านเขา คือที่พี่กูโอเคกับคนนี้เพราะว่าไงรู้ป่ะเพราะว่าตัว ranger ของเขาอ่ะไม่ได้เป็นระดับแบบ8ดาวไงคือพอเป็น7ดาวอ่ะมันไม่มี skill ถ้าไม่มี skill เนี่ยเราแบบ น่าจะได้เปรียบนะคะ นี่ ได้โคนี่ได้โคนี่มาอ้าวโหตายเกลื่อนเลยเจอ missile เข้าไป กองหน้าหายเกลี้ยงเลย ไม่เป็นไรเรามีลิซ่า ลิซ่านี่เป็นตัวทำลายของ ID นี้เลยนะ <laughs> ถือว่าเป็นตัวทำลายที่แบบ ที่ต้องมีอ่ะ เพราะว่าอย่างที่เห็นนะคะว่า ID เนี้ยมันเลเวลยังไม่เยอะใช่ไหมผลึกที่กูกำลังยังไม่เยอะไง เพราะฉะนั้นไอ้ตัวโหดๆอ่ะมันกว่าจะเรียกได้ก็นานไง เพราะฉะนั้นลิซ่าเนี่ยเป็นตัวที่ ใช้ผลึกน้อยค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเอาไว้ ต้องมีไว้นะ เฮ้ย อยากบอกอ่ะ ชนะ3รอบเลยอ่ะ ไฮโซปะล่ะ เฮ้อ คือกายกับริวนี่ไม่ธรรมดามากๆนะคะ นี่ชนะพาชนะ3รอบแล้วอะ แต่จริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับการเลือกทีมที่เราจะเล่นด้วยนะคะ คือถ้าคนไหนแบบ ทีมมันดูโหดร้ายเกินไปหน่อยแบบไม่น่าจะรอดอะไรเงี้ย ก็อย่าไปเล่นด้วยเลย ของคนนี้ก็โหดพอสมควร แต่ก็พอน่าจะพอได้ คือ skill คือเราดูแล้วว่า skill ของตัวเหล่านั้นน่าจะไหว เนาะ นี่วิเคราะห์ถึง skill เลยนะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย แต่ละตัวเราควรจะศึกษา skill ของแต่ละตัวไว้นะคะ เฮ้ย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  หน้าบ้านเลยเฮ้ย เออ หน้าบ้านเลยจ้าโห น้ำตาจะไหลอุ้ยนี่ไม่เห็นอาเทนามานาน อ้าว อาเทนากลายเป็นสายใหม่แล้ว ไม่เห็นอาเทนามานานมากเลยอะ มันเป็นช่วงแรกๆเลยเนาะที่แบบมีตัว collab อะไรเงี้ย นั่นไง เอ้ย อย่าฆ่าฉันเลย อุ้ยแชมเปญฉันไปไหนเนี่ย เอาแชมเปญมาแบบเคลียร์หน่อยดิ แชมเปญ แชมเปญเคลียร์หน่อย นั่น โดนกระทืบ แชมเปญ ช่วยเคลียร์หน่อย ยิง เปิดจุก เออ โอเค นี่แหละ ต้องใช้แชมเปญช่วยนะคะ ในการเคลียร์แน่ โห แชมเปญนี่สุดยอดจริง บอกเลยว่าชีวิตดีขึ้นเยอะ เมื่อมีแชมเปญ คือพอบวกบวกกันหลายๆตัวเราก็แบบรู้สึกว่ามันเลิศอะนึกออกปะ เห็นไหม ดูสิ นี่ทางที่เลเวลเราแค่นี้เองนะ โอ้ นี่เลเวล ID รองนะเนี่ย ID รอง ไปฮะ อย่าไปยอมฮะ ถึงจะเป็น ID รองเราก็เล่นเต็มที่นะฮะ นี่ถึงฐานแล้วค่ะ จะตายแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว yes <laughs> เฮ้ย เฮ้ย อัพลีกเลยจ้า เป็นไง โกเลย แต่เราเคยขึ้นมาแล้วใช่ไหมมันก็เลยไม่ได้เพชร หุยเป็นไง ชนะได้ โอเค ตาสุดท้ายของวันนี้นะคะสำหรับ PVP Auto Challenge นะคะ กับ ID รองบิวกูนะคะ ลุยฮะ โอ้โห อันนี้โหดร้ายไม่เอา <laughs> โอ้โห นี่ฆ่ากันเถอะ ริวอัลตร้าก็มา อันนี้เหรอ อันนี้พอได้นะ พอได้ แต่ละตัวนี่ skill ตัวโวคาลอยนี่โหดอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัวอื่นเนี่ย skill พอได้นะ พอไหวนะ ลองฮะ จัดไป ตาสุดท้ายแล้วสำหรับ PVP Auto Challenge นะคะ ดูซิว่าเราจะทำ Perfect All Clear ชนะหมด 5 ทีมรวดได้หรือเปล่า โห นี่ขนาด ID หลักยังทำไม่ได้เลยนะ โห นี่แมบมากนะถ้าทำได้อะ มาลองดูกันค่ะ จะ all clear ไหม all clear ไหม โหติดที่อีแมว ติดที่อีแมว แมวมันอึดจังวะโหยแมวมันอึดอะเฮ้ย เฮ้ยแมวอึดอะ เอาทีเล็กไปชน เอาทีเล็กไปกระทืบมัน ตายแล้ว yes โอ้โห ถึงก็ต้องอมตะกันเลยทีเดียว นี่ เจอแชมเปญเคลียร์ไปหมดเลยค่ะเมื่อกี้ เลิศ นี่ เฮ้ย โอ้โห แชมเปญ อ้าว แย่แล้ว แมวมา แย่แล้ว แมวมา อ้าว โดนเสก ป๊าดโดนเสกเป็นขนมสายไหมค่ะ เอาแชมเปญออกมาเร็ว แชมเปญลูก ตอนนี้แมวกับทีเล็กชนกันอยู่ แมวกับทีเล็ก อุ้ย เราโดนยิง โดนยิง โอ้โห โอ้โห ตอนนี้ แย่แล้ว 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 ผมนี่น่าจะต้องยิงกลับนะฮะ ผมนี่น่าจะต้องพัดกลับนะฮะ แล้วก็ฟรีดด้วยเลยนะคะ ตามด้วย Hellfire นี่ถึงจะเป็น ID รองเราก็เล่นเต็มที่ เล่นเต็มที่ บอกแล้วเล่นเต็มที่นะคะ เฮ้ย แมวนางออกมาแล้วว่า จะรอดไหมเนี่ย อย่าสิ เฮ้ย โอ้โห ยิงไป แมวไม่ตาย เอาทีเล็กมา นี่ ตายแล้ว yes โอ้โหริวพระเอกโคตรๆริวคะ ทำไมหล่อเยี่ยงนี้ ซักเสื้อหน่อยดิ <laughs> ซักเสื้อดีไหมคะ เน่มาแล้วฮะตอนนี้อ้าว ทำไมตายง่ายจังล่ะคะ โอ้ยแมวเขาโหดอ่ะ แมวเขาโหดอ่ะ ฉันกำลังจะตายฉันกำลังจะตายฉันกำลังจะตาย โอ้ยนึกว่าจะออกคิวซะแล้ว โอ้เสียดาย ทำไมชาญเดชใจร้ายอ่ะ ดูดิ แทนที่จะออกคิว เราแพ้ไปครั้งหนึ่งนะคะ โห นิดเดียวเองมีความเซ็งเดี๋ยวขอไปปั้นริวให้เก่งกว่านี้ก่อนนะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ PVP Auto Challenge นะคะก็ ยังทำ All Clear ไม่ได้อยู่ดีนะทำแบบชนะ 5 ครั้งรวดยังไม่ได้อยู่ดีนะคะก็เอาไว้ไปเก็บเลเวลแล้วมาลองใหม่ดีกว่าสำหรับใครที่ ยังไม่เคยเล่นนะไปลองเล่นกันมาดูแล้วถ้าใครอัดคลิปได้อัดคลิปมาอวดกันหน่อยอย่าลืมกด hashtag PVP Auto Challenge ด้วยนะคะวันนี้พี่กูต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์นะคะช่วยกันกดติดตามแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่กูด้วยนะวันนี้กูลาไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกม Line Ranger ไปแล้วบ๊ายบาย